สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยในเครือไทเทค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยศรีปทุม ในการพระราชทานประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยในเครือไทเทค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนวิทย์บริหารธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเบญจบริหารธุรกิจชลบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่น วิทยาลัยเทคโนโลยีวัฒนาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจ และวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอโยธยาบริหารธุรกิจ รวม หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด คน พร้อมกับพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักศึกษาที่เรียนดีประพฤติดีจำนวน สิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า นักศึกษาทุกคนเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าของประเทศ จึงควรใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ประโยชน์แก่บ้านเมือง เพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน และต้องมีความมานะอดทน เพียรพยายามศึกษาหาความรู้ให้สูงขึ้น ตามความถนัดและความสามารถของตนเองจะหยุดนิ่งไม่ได้ ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้น ขวนขวายในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มพูนจากที่เรียนมาแล้วให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ควบคู่กับการสร้างสรรค์คุณธรรมไปพร้อมๆกัน และต้องมีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรค ที่สำคัญคือขอให้ทุกคนยึดถือในความสุจริต และมีความมุ่งมั่น ทำตนให้เป็นประโยชน์อยู่เสมอ เพื่อความเจริญไพบูลย์ทั้งของตนเองและชาติบ้านเมือง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานดอกไม้ทรงเยี่ยมพระอาการประชวร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกเพื่อทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เชิญไปถวายณวังเทเวศหลังจากที่ทรงเข้ารับการถวายผ่าตัดพระเนตรขวาด้วยวิธีสลายต้อกระจกด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงและฝังเลนแก้วตาเทียมณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตามคำกราบทูลเชิญของคณะแพทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผลการผ่าตัดสลายต้อกระจกเรียบร้อยเป็นที่พอใจของคณะแพทย์และได้ขอประทานให้งดพระกรณียกิจเป็นเวลาสองสัปดาห์และในโอกาสเดียวกันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้คุณเพ็ญศรีเขียวมีส่วนคุณข้าหลวงเป็นผู้แทนพระองค์เชิญจากกันดอกไม้ไปถวายด้วยเช่นกันซึ่งในวันพรุ่งนี้ที่วังเทเวศจะเปิดให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมถวายแจกันดอกไม้และถวายพระพรได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนศกนี้ คณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีผู้แทนหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมลงนามถวายพระพรอาทิคณะชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีคณะกองทุนหมู่บ้านซับน้อยเหนือตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นกลุ่มจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดสระบุรีเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดคณะกองทุนหมู่บ้านโคกสะตำบลโคกว่านอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ชมรมบุรุษไปรษณีย์โทรเลขตำบลทุ่งสองห้องเขตหลักสี่อบต.แม่อู่คออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนคณะครูกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนภูเก็ตปัญญากูลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตและสมาชิกกำลังสำรองกองทัพไทยคณะนายอำเภอละงูจังหวัดสตูลคณะผู้สูงอายุที่แข็งแรงอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีคณะครูโรงเรียนป่าสักวิทยาจังหวัดหนองคายคณะนายทหารกรมทหารราบที่ สิบเก้า ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีคณะท่านเจ้าคุณพระราชปราจีนมุนีวัดป่าทรงคุณจังหวัดปราจีนบุรีและคณะชมรมเสมียนตราอำเภอจังหวัดนครราชสีมา
มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ณ พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าวังสะปทุม ศรีสวรินทิราราชกรณียานุกิจสิรินธรพินิจราชกรณียนุการเป็นนิทรรศการที่ถ่ายทอดถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าที่ทรงเป็นแบบอย่างในการทำประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองและยังประโยชน์สุขแก่ประชาราษฎร์นานับประการ
เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน
การจัดนิทรรศการแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนที่หนึ่งจัดขึ้นภายใต้หัวข้อพันวัษาราชปนัดดาราชกรณียานุวัตรแสดงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงปฏิบัติเพื่อชาติบ้านเมืองและปวงชนชาวไทยตามรอยพระยุคลบาทของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัษาอัยกาเจ้าทั้งด้านการศึกษาการแพทย์และสาธารณสุขวัฒนธรรม ที่สำคัญคือการสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติและทุกศาสนา ส่วนที่สองมีชื่อว่าสว่างวัดเทพรัตนานุประวัติเป็นการแสดงพระราชประวัติตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์พร้อมถ่ายทอดพระจริยวัตรที่งดงามผ่านสิ่งของสะสมส่วนพระองค์
คือดอกไม้แห่งภาษา ที่เบ่งบานคือสายทาน ประสานไทยสู่สา
ดูแล้วอ่าน ข้อความที่เขียนบรรยายไว้เนี่ยจะได้เห็นถึงพระอุปนิสัยของท่าน
ค่ะ
ว่าทรงเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะคะ ทรงสนพระทัยในทุกๆด้าน อย่างทรัมเป็ตองค์นี้
ค่ะ
คือทรัมเป็ตองค์แรกที่ทรงซื้อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระอาจารย์ก็ทรงซื้อทรัมเป็ตราคา พันกว่าบาทไม่ถึง สองพัน บาท
อืม
มาเพื่อเริ่มต้นเพราะท่านรับสั่งว่าไม่แน่ใจว่าจะเป่าได้ไหมถ้าซื้อของแพงๆมาเนี่ยไม่ได้ใช้ก็เสียดาย
ค่ะ โอ้โฮ
ฉะนั้นเป่าเป็นซะก่อนค่อยไปซื้อของดีๆมา อย่างเมื่อก่อนเนี่ยต้องโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
ไปเยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่เคยทรงทิ้งการศึกษาอย่างทรงเรียนที่จุฬาเนี่ยก็จะให้พระสหายเนี่ยอัดเทปแล้วก็ส่งไป หลังจากตามเสด็จเยี่ยมราษฎรมาแล้วก็จะทรงฟังเทปที่ทรง อัดไว้ซึ่งเทปสมัยก่อนก็ไม่ค่อยชัดอ่ะ ท่านไม่ได้เข้าคลาสแต่ท่านได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งทรงใช้เวลามากกว่าคนปกติเยอะอย่างคนอื่นเนี่ยได้ไปเที่ยวไปอะไรท่านเยี่ยมราษฎรกลับมา
ค่ะ
มาฟังเทป ว่าครูสอนอะไรไปก็เป็นเทปคาสเซ็ตเล็กๆท่านก็จะเรียกเทปพวกนี้ว่าเทปอาจารย์ท่านเรียนจบมาได้โดยเทป
ค่ะ อ๋อ
เทปที่อาจารย์อัดคำสอนของอาจารย์
นอกจากนี้ยังมีของใช้ส่วนพระองค์จัดแสดงอีกหลายชิ้นที่สะท้อนถึงความเรียบง่ายการประหยัดอดออมและทรงใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าอาทิปากกาที่ทรงใช้จนหมึกหมดพระกระเป๋าที่ทรงใช้จนขาดรวมถึงของต่างๆที่ยังทรงเก็บไว้จนปัจจุบัน
อย่างดินสอดินสอสีสีเทียนต่างๆเหล่านี้นี่คือของที่ทรงใช้เมื่อเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตรลดายังทรงพระเยาว์มาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เก็บไว้
ค่ะ
อย่างดินสอเห็นไหมคะแท่งเล็กๆเนี่ย เมื่อก่อนนี้จะมีที่ต่อดินสอ
ค่ะ
จะใช้จนหมดต่อไม่ได้แล้วก็จะไปเบิกกับพระพี่เลี้ยงจึงจะได้แท่งใหม่มา
พระจริยวัตรดังกล่าวจึงทรงเป็นแบบอย่างแห่งการดำเนินรอยตามในทุกด้านโดยเฉพาะความกตัญญูต่อพระราชบุพการีครูอาจารย์และผู้มีพระคุณ นอกจากนี้ยังทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและพระกรุณาที่ทรงมีต่อชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้าน การที่ทรงพระอุตสาหะปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นั้นเพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นย่อมหมายถึงว่าเป็นการทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าแสดงให้เห็นว่าทรงรักผืนแผ่นดินไทยผืนนี้อย่างที่สุดนั่นเอง นิทรรศการนี้จะเปิดให้เข้าชมได้นะคะจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเว้นวันอาทิตย์สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า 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 ค่ะ
ค่ะและในวันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ